สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการข่าวการศึกษา อยู่กับดิฉันชุติมาอุดมพงศ์สุขค่ะ เช้าวันนี้นะคะเรามาเริ่มต้นกันที่การแถลงข่าวและเสวนาวิชาการในกิจกรรมผลกระทบของควันบุหรี่ในอาคารชุด รองศาสตราจารย์ดร.นิภาพันธ์ กังสกุลนิติ อาจารย์ประจำคณะสาธารณสุขศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหิดลได้กล่าวว่าควันบุหรี่ในอาคารชุดส่งผลกระทบต่อเด็กเป็นอย่างมาก รวมทั้งผู้ใหญ่ โดยเฉพาะผู้ที่สูงวัย ซึ่งปัญหาเรื่องควันบุหรี่จะหมดไป หากทุกคนให้ความสนใจกับเรื่องนี้ โดยผลกระทบนอกจากจะส่งผลเสียต่อสุขภาพแล้ว ยังก่อให้เกิดไฟไหม้จากการทิ้งก้นบุหรี่ อีกทั้งทำให้เกิดความสกปรก จะต้องเสียค่าใช้จ่ายในการทำความสะอาด ดังนั้นการสูบบุหรี่ในอาคารชุดจะส่งผลต่อสุขภาพของผู้ที่ไม่สูบบุหรี่ เพราะควันบุหรี่สามารถกระจายลอยผ่านไปยังห้องอื่นๆ ตามช่องระบายอากาศ หน้าต่างและรอยแตกในผนัง หรือพื้นที่ที่ใช้ร่วมกัน ทั้งนี้ถ้าหากอาคารชุดปลอดบุหรี่ ก็จะส่งผลดีต่อสุขภาพของผู้ที่พักอาศัย และประหยัดเงินได้มากขึ้นอีกด้วย
เราเอาพื้นที่ 50 เขตของกทมมานะคะ แล้วเราก็สุ่ม
เพราะว่าควันบุหรี่นะคะหลังจากที่คนสูบแล้วเนี่ยมันจะมีควันออกมาที่เราเรียกว่าควันบุหรี่มือสองแล้วก็มือสามนะคะตรงนี้ควันบุหรี่มือสองเราอาจจะเห็นควันนะคะแต่ควันบุหรี่มือสามเนี่ยคือมันควันมันหายไปแล้วแต่มันตกค้างอยู่ตามพื้นตามพรมตามผ้าม่านตามโซฟาอะไรต่างๆซึ่งเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อสุขภาพ เพราะว่าควันบุหรี่เหล่านี้เนี่ยมีผลกระทบในแง่ต่อสุขภาพอนามัย อย่างที่บอกนะคะในเด็กทั้งในผู้ใหญ่ด้วยนะคะยิ่งในเด็กเนี่ยยิ่งชัดเจนเพราะเด็กมักจะคลานตามพื้นแล้วก็แตะนู่นแตะนี่นะคะแล้วก็เอามือไปสัมผัสเสร็จแล้วก็เอาใส่ปากอะไรแบบนั้นนะคะเพราะฉะนั้นเด็กเนี่ยมีผลกระทบเยอะรวมทั้งผู้ใหญ่ด้วยก็เช่นกันแล้วก็ผู้ใหญ่เองก็มีผู้ใหญ่ที่มีปัญหาสุขภาพผู้ใหญ่ที่เป็นผู้สูงวัยตรงนี้เนี่ยเป็นอันตรายอย่างยิ่งเลยนะคะรายละเอียดในแง่ของผลกระทบเนี่ย มีการสื่อข่าวออกมาเยอะแยะนะคะแต่ว่าต้องให้ความสนใจต่างหากเพราะบ่อยครั้งเราเห็นแล้วก็ ไม่ยอมฟังไม่ยอมรับรู้นะคะเพราะฉะนั้นผลกระทบเนี่ยนอกจากสุขภาพอนามัยเองแล้วก็ยังมีผลกระทบในแง่ที่ว่าสามารถก่อให้เกิดเพลิงไหม้ด้วยนะคะก้นบุหรี่นะคะเป็นเชื้อเพลิงที่ดีเพราะมันจุดไฟแล้วก็มีไฟด้วยนะคะบางทีก็ทิ้งลงมาตามที่ต่างๆก่อให้เกิดเพลิงไหม้ นะคะแล้วก็กลิ่นเหม็นต่างๆทั้งหลายรวมทั้งมีความสกปรกเลอะเทอะเราทิ้งเรี่ยราดขี้บุหรี่ก้นบุหรี่นะเหล่านี้เนี่ยเราจะต้องดูแลรักษาไปทำความสะอาดนะคะมันยางเหนียวเหนียวอะไรจากของควันบุหรี่ทั้งหลายก็เป็นปัญหาเช่นกันนะมันค่าใช้จ่ายตรงนี้เนี่ยเยอะนะคะ มันก็คือส่งผลกระทบกับเศรษฐกิจด้วยนะคะมัน ทางด้านนี้เนี่ยทางด้านของการดูแลรักษาพยาบาลก็อันดับแรกเยอะๆแล้วนะคะก็ยังมาดูแลในแง่ของเพลิงไหม้ดูแลความสะอาด ดูแลในแง่ของการทำให้เรียบร้อยไม่เลอะเทอะอะไรแบบนี้นั่นคือผลกระทบที่ชัดเจนรวมทั้งสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องตระหนักก็คือไม่มีระดับที่ปลอดภัย ต่อการสัมผัสควันบุหรี่เลยนะคะอันนี้อ้างอิงได้จากองค์การอนามัยโลกนะคะที่ได้รายงานออกมาแล้วแล้วก็กล่าวเอาไว้ชัดเจนนะคะว่า สิ่งแวดล้อมที่ปลอดบุหรี่ 100% เท่านั้นถึงจะเพียงพอที่จะป้องกันอันตรายจากควันบุหรี่นะคะตรงนี้เนี่ยขอเน้นย้ำเลยนะคะ มัน ก็คิดว่าทุกท่านคงจะ เข้าใจแล้วก็เห็นด้วยแล้วก็พยายามที่จะ ส่งเสริมไม่ ให้ว่าคนสูบบุหรี่แล้วคิดว่าไม่เป็นอะไรนะคะมันตรงนี้เนี่ยสำคัญ คือบางคนอาจจะคิดว่าฉันก็สูบในห้องของฉันแล้วมันจะเกี่ยวอะไรกับเธอนะคะแต่จริงๆแล้วเนี่ยควันบุหรี่เนี่ยมันสามารถที่จะลอยออกไปข้างนอกได้นะคะเพราะอย่าลืมว่าห้องของเรามันก็มีหลืบมีท่อมีรอยแตกนะคะตรงนี้เนี่ยมันสามารถที่จะเคลื่อนตัวออกไปข้างนอกนะคะไม่ได้แปลว่าไม่เป็น ที่ว่าจะต้องอยู่กับที่ไม่ใช่นะคะเพราะฉะนั้นมันก็ไปหาคนอื่นๆได้ไปห้องอื่นได้แล้วก็เดินทางไปตามที่ต่างๆเช่นตามทางเดินตามบันไดมันก็ออกไปได้นะคะตรงนี้เนี่ยชัดเจนเลยค่ะ